สวัสดีครับ มื้อนี้กะสิมาเว้าสู่ฟังเรื่องการใช้นวดเนาะ เอาเอาขอพูดเป็นไทยดีกว่า การใช้สีผึ้ง สีผึ้งกำเนิดรักนะครับ คือ เขาถามว่าข้างในมีอะไร ข้างในมันเป็นไม้กาฝากนะครับ เป็นของสาย สายขาวนะครับ สีผึ้งตัวนี้เราไม่ได้ผสมพวกผีพวกพายพวกของที่ว่าน่ากลัวนะ เราจะใช้ว่านในการผสม สองก็คือน้ำมันช้าง น้ำมันช้างครับ ช้างตกมันนะครับ หมายถึงว่าเป็นตัวดึงดูดเพศตรงข้าม ดึงดูดคนได้ มีอำนาจโน้มน้าวผู้คนได้ เราจึงได้นำมาผสมทำเป็นสีผึ้งกำเนิดรักขึ้นมานะครับ และเป็นสีผึ้งที่ที่พวกเหล่าดาราเขาเอาไปใช้กัน ก็ที่ของอาจารย์ก็คือตัวนี้แหละ สีผึ้งกำเนิดรัก ชื่อสีผึ้งกำเนิดรักครับผม เอามาวิธีใช้ทำยังไง เอานิ้วชี้แต้ม แต้มปุ๊บ ทาจากเราเรายกมือซ้ายเราขึ้น อ่า มือซ้ายของเราเออยกขึ้นปุ๊บ นี่แหละมือข้างนี้เอานิ้วชี้ด้านนี้แหละทา ซ้ายมาหาขวาสามที หรือจะเอานิ้วกลางก็ได้ เข้าหาผู้ใหญ่ใช้นิ้วกลางนะ ถ้าจะใช้ให้ลูกน้องเชื่อฟัง เรามีลูกน้องเรามีอะไรให้บริวารเราเชื่อฟังเรา ใช้นิ้วชี้ ถ้าหากว่าจะใช้ทางเชิงชู้สาวจะให้หญิงรักชายหลงเนี่ยใช้นิ้วนางนะครับ แต้มมาทาปากสามที จากซ้ายมาขวาสามที หนึ่ง สอง สาม ครับ เราก็ไปติดต่อเจรจากับคนนั้น จะทำให้เขาจิตใจจำนงจงใจอ่อนต่อเรา พูดอะไรก็ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเราทำมาค้าขาย เราจะทาปากก็ได้ ใช้นิ้วกลางก็ได้ทาปาก ทาเฉพาะริมฝีปากด้านบนนะครับ แล้วก็เอาสีผึ้งเนี่ยมาวางไว้ตรงหน้าร้าน น้ำหนึ่งแก้ว พวงมาลัยหนึ่งพวงนะครับ ตั้งไว้ ทำทุก พวงมาลัยนี่ใส่ทุกวันพฤหัสก็ได้ แต่ว่าน้ำหนึ่งแก้วนี่ต้องให้เต็มตลอดนะครับ วิธีทำ เป็นสีผึ้งที่พวกเหล่านางแบบ ดารานักแสดง เอาไปใช้กันตัวนี้ ครับ เป็นสีผึ้งที่อาจารย์ปลูกเสกมานานแล้ว มีการทดสอบ ได้ผล พอสมควรนะครับ ก็มาอธิบายให้ฟังเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ